Let's rock.
สวัสดีครับเรื่องเด็ด 7 ยับช่องของ Hattrick Hero ในวันนี้ครับขอนำเสนอเรื่องราวตำนานดาวยิง 35 ล้านผู้หายเข้ากลีบเมฆ ถ้าย้อนกลับไปครับตลาดมกราคมในปี 2011 นะครับในช่วง deadline วันสุดท้าย ของตลาดซื้อขายนักเตะในปี 2011 ในตลาดหน้าหนาวแน่นอนนะครับทุกคนเนี่ยคงตกใจและก็ตื่นเต้นกับอภิมหาดีลที่สั่นสะท้านวงการลูกหนังอย่างเชลซีที่ทุ่มซื้อเฟร์นันโด ตอเรสจากลิเวอร์พูลมาถึง 50 ล้านปอนด์เพื่อกระชากดาวยิงคนนี้ มาเข้าสู่ถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับและอีกหนึ่งดีลที่สะท้านวงการฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็คือดีลของแอนดี้คาโรครับดาวยิงร่างโย่งวัย 22 ปีณตอนนั้นนะครับซึ่งตอนนั้นคาโรฟอร์มดีมากกับนิวคาสเซิลทำให้ลิเวอร์พูลนะครับยอมควักเงินถึง 35 ล้านปอนด์ในการรีบแก้ไขปัญหาจากการขาดกองหน้าตัวจบสกอร์ไปเพราะเสียตอเรสไปอย่างฉุกละหุกเป็น panic buy สุดๆของลิเวอร์พูลในตำนานเลยนะครับซึ่งในตอนนั้นครับในช่วงของตลาดมกราคมในตอนนั้นเนี่ยมันเกิดเหตุชุลมุนมากมายครับปู่รอยฮอดจ์สันเนี่ยโดนปลดไปก็เป็นคิงเคนนี่ดอกริชนั้นมาคุมทัพแทนเมื่อ 8 มกราคมในปี 2011 ในตอนนั้นแถมตอเรสเนี่ยก็มาย้ายในช่วงของท้ายตลาดส่งผลให้ลิเวอร์พูลเนี่ยต้องไปคว้าแอนดี้คาโรคนนี้มาในช่วงเกือบวินาทีสุดท้ายก่อนตลาดซื้อขายจะปิดซะด้วยซ้ำนะครับผมซึ่งในตอนนั้นครับคาโรเนี่ยย้ายพร้อมกับหลุยส์ซัวเรสในตลาดหน้าหนาวนะครับซึ่งซัวเรสเนี่ยมาจากอาแจ็กซ์นะครับค่าตัวราวๆเนี่ย 22.7 ล้านปอนด์แอนดี้คาโรเนี่ยมาใส่เบอร์ 9 แทนตอเรสส่วนซัวเรสเนี่ยมาใส่เบอร์ 7ณตอนนั้นเนี่ยโอ้โหสองคนนี้ถูกคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นคู่หูและก็ทำผลงานได้ดีที่ถิ่นแอนฟิลด์นะครับปีแรกนะครับผมคาโรเนี่ยลงไป 7 เกมทุกรายการแล้วก็ทำไปได้ 2 ประตูถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับผมยังปรับตัวอะไรไม่ได้ลงไป 7 เกมทำได้น้อย2ประตูแบบนี้ขณะที่โซเลสครับลงมา 13 เกมทำไป 4 ประตูซึ่งเทียบกันระหว่างคาโรกับโซเลสถือว่าโอเคสูสีและก็พอๆกันครับ และเขาคนนี้ก็มาประสบความสำเร็จครับในการคว้าแชมป์ลีกคัพ1ถ้วยนะครับแล้วก็คว้าเหรียญรองแชมป์ FA คัพมาได้ในปีนั้นกับลิเวอร์พูลแต่ว่าพอนานวันผ่านไปผ่านมาครับคาโรคนนี้ทำให้แฟนหงส์รู้สึกเสียดายเม็ดเงิน 35 ล้านปอนด์กันเป็นอย่างมากรู้สึกยังไงกับดีลของแอนดี้คาโรก็เม้นต์มาได้นะครับซึ่งโอเคเลยครับว่ามาตอนกลางซีซั่นในช่วงของตลาดหน้าหนาวต้องปรับตัวแต่พอซีซั่นต่อมาครับลงเล่นเต็มๆครับถึง 47 เกมทำไป 9 ประตูก็จริงแต่ว่าเขาคนนี้ครับเริ่มแสดงให้เห็นว่าไม่ใช่คนที่ลิเวอร์พูลนั้นต้องการตัวเพราะเขาคนนี้ครับไม่เข้าระบบเลยนะครับเพราะว่า 5 ใน 9 ประตูที่ยิงได้เนี่ยมาจากเกมบอลถ้วยในประเทศอย่างลีกคัพและก็ FA ครับและอีกอย่างครับเขาย้ายมาในช่วงของอายุน้อยค่าตัวก็มหาศาลกดดันอย่างแน่นอนทำให้เขาเนี่ยขาดความมั่นใจจนสุดท้ายถูกปล่อยยืมที่เวสต์แฮมนะครับไปอยู่กับบิ๊กแซมแซมอาราไดส์และเขาคนนี้ครับแน่นอนครับว่าเป็นเจ้าเวหาสูงถึง 193 เซนติเมตรเข้ากับสไตล์บิ๊กแซมอย่างมากแล้วก็ย้ายไปเวสต์แฮมนั้นลงไป 26 เกมทำไป 7 ประตู เรียกว่าคุ้ม 1 ล้านปอนด์ที่เวสต์แฮมนั้นจ่ายค่ายืมให้กับลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากครับจนท้ายที่สุดครับเวสต์แฮมเนี่ยดึงเขาคนนี้มาร่วมทัพด้วยค่าตัวราวๆ16 ล้านปอนด์แล้วก็จ่ายให้กับลิเวอร์พูลกันไปลิเวอร์พูลก็ยอมนะครับขาดทุนยับในดีลนี้แต่ก็ดีกว่าเก็บไว้เพราะเล่นไม่ได้ไม่เข้าระบบจริงๆครับซึ่งเขาเนี่ยอยู่กับเวสต์แฮมไป 6 ปีแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นตัวหลักมากมายนะครับเจอกับอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่บ่อยครั้งทำให้ท้ายที่สุดเนี่ยก็กลับไปที่นิวคาสเซิลแบบฟรีๆในตลาดซัมเมอร์ 2019 ไปร่วมงานกับสตีฟ บรูซแล้วก็ไปใส่เบอร์ 7 ลงเล่นไป 21 เกมครับแต่ว่าผลตอบรับเนี่ยคือ 0 ประตูครับและเขาคนนี้ครับก็ได้รับโอกาสในปีต่อมาลงไป 22 เกมครับทำได้ 1 ประตูถ้วนๆซึ่งนี่คือจำนวนประตูเดียวที่เขายิงได้นับตั้งแต่กลับมาอยู่ถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คในหนที่ 2 ซึ่งการกลับมาคราวนี้เขาเป็นตัวจริงเพียงแค่ 6 เกมเท่านั้นในทุกรายการส่วนเกมที่ยิงได้เนี่ยคือเกมที่แพ้ต่อเลสเตอร์ไป 2-1 จนสุดท้ายครับแอนดี้คาโรคนนี้หมดสัญญากับทุนอาร์มี่นิวคาสเซิลและกลายเป็นแข้งไร้สังกัดนานถึง 4 เดือนเกือบ5 เดือนเลยนะครับเขาเนี่ยได้กลับมาเตะบอลอีกครั้งกับเรดดิ้งทีมในเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษในวัย 32 ปีโดยมันไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าอดีตศูนย์หน้าที่ถูกคาดหมายว่าจะเป็นนิวเชียเลอร์ถูกเทียบกับดร็อกบาสุดท้ายครับจะกลายเป็นแข้งพเนจรแบบนี้ตอนนี้เนี่ยไม่รู้ว่าค่าตัวเท่าไหร่แล้วนะครับผมแต่ที่ไปดูใน Transfer Market มาเนี่ยประเมินอยู่ที่ประมาณสัก 700,000 ปอนด์เท่านั้นจากศูนย์หน้า 35 ล้านปอนด์ในอดีตตอนนี้กลายเป็นศูนย์หน้าราคาลีกรองลีกล่างในลีกวันไปซะแล้วนะครับ คิดเห็นยังไงเกี่ยวกับดีลของ แอนดี้คาโรคนนี้กับลิเวอร์พูลที่ซื้อไปก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับผมในตอนนี้ครับเขาอยู่กับเรดดิ้งในทีมของมาโกมิโตรวิชที่อยู่ตอนนี้ครับอยู่ที่ 19 ของตารางกำลังหนีตายครับก็ต้องมาดูว่าแอนดรูโทมัสคาโรคนนี้จะช่วยให้เรดดิ้งนั้นหนีตายในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพอยู่รอดต่อไปได้ไหมจะตกไปสู่ลีกวันหรือเปล่าก็ลองคอมเมนต์มาได้คิดเห็นยังไงกับคาโรคนนี้ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับเรื่องเด็ด 7 ยับกับ channel ของ Hattrick Hero นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ